ความเดิมตอนที่แล้ว พวกเราและผองเพื่อนได้หลบหนีเจ้า ronald ออกมายังห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ซึ่งห้างนั้นเนี่ยก็เป็นห้างร้าง พวกเราเอาชีวิตรอดและหาทางออกจากห้างสรรพสินค้าแห่งนั้นจนได้ด้วยการระเบิดประตูออกมา แต่แล้วเรื่องราวก็ยังไม่ได้จบแค่นั้น เพราะทุกคนเนี่ยมีความเชื่อว่าเจ้า ronald ก็ยังไม่ได้เลิกที่จะติดตามพวกเราเพื่อจะมาฆ่าชีวิตของเราเลย แล้วรอบนี้เนี่ยเราจะรอดออกไปจากสถานการณ์อันเลวร้ายแห่งนี้ได้ไหม
แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า หลังจากที่เราออกไปจากห้างสรรพสินค้าแล้ว เราจะไปเจอกับอะไรต่อไป
ใช่
เตรียมใจไว้ให้ดีๆเลย ฉันว่าข้างหน้าน่ะคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆแน่
โอเค
เริ่มอ่ะโอ้โหพี่กิตถึงกับเป็นลมเลยเหรอ
<laughs> ไม่อยาก ฉันกลัว
เออ โอ้ถ้า Jubjang
เป็นลม
แอะ
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย พิพิธภัณฑ์เหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันไม่ใช่ทางออกนี่นา เรากลายเป็นว่ามาที่พิพิธภัณฑ์แล้วมีโทรศัพท์ด้วยฮัลโหลฮัลโหลใครอยู่บ้างครับมาช่วยพวกเราหน่อย
หนีแล้ว เราได้รับรายงานมาว่า ronald อยู่ที่นั่น
เอ้ย
เฮ้เฮ้เฮ้ไอ้เจ้าโง่เอ้ยแกไม่มีทางหนีฉันไปได้หรอกเกมมันเพิ่งเริ่มต่างหากแต่ไม่มีเอ๊ะอ้าวมันหายไปไหนกันแล้วล่ะเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยดีนะเนี่ยฉันหลุดออกมาจากป่าไดโนเสาร์เฮ้ย
อุ้ย
ว้าย
ตัวอะไรกันนั่นน่ะพระเจ้า
เฮ้ย
มันคือตัวอะไรอ่ะ
นี่มันสัตว์เลี้ยงของ
เออ
นี่ไง
เจ้า ronald นี่นะเฮ้ยมันกินเนื้อฉันว่าแล้วไงนี่มันเป็นเรื่องแปลกมากมันจับเด็กๆอย่างพวกเรามาเพราะจะเอามาเป็นอาหารเลี้ยงเจ้านี่แน่ๆงั้นเราก็รีบหาทางออกจากที่
เธอ
ไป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 ด้วยไปด้วยไปด้วย
นี่สินายจะมารีบพูดทำไมเล่าโอเคโอเคจัด
ตรงนี้มีขวานด้วยนะ
เฮ้ยเราเก็บขวานเราเก็บขวานเราเก็บขวานเอาขวานไปทำ
ไป
นี่
งั้น
อะไรอะ
ขวานตรงนี้
เดี๋ยวเราหากุญแจมาเปิดประตูก่อน
ไม่รู้เหมือนกัน นี่ขวานนี้นี่ขวานนี่
ประตูฝั่งนี้สีแดงและสี ม่วง ฉันกลัว
<laughs>
เพื่อนเพื่อนเราเปิดพังประตูให้เรียบร้อยเราพังประตูแล้ว
เหลือเกิน ตรงนี้มีสีเหลือง เฮ้ยช่วยฉันด้วยโอ้โหพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะขวานไปสู้มัน
มีกระโหลก
เราไม่เอา
มีกระดูกด้วยล่ะดูสิเป็นกระดูกของไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดถึงกระดูกไดโนเสาร์เลยฉันว่าตอนนี้เนี่ยเราควรที่จะหาตำรวจหรือไม่ก็แจ้งใครสักคนหนึ่งมาช่วยพวกเราหน่อย
หนีดีกว่า
ใคร
เฮ
เดี๋ยวก่อนนะ
ดี
้ย
ตรงนี้เป็นอควาเรียมด้วยนี่นาฉันมีกุญแจสีฟ้าอยู่มันจะเอาไปเปิดกับอะไรได้เฮ้ย
เรามีสีแดง
ดำมานี่ดำมานี่
กูจะเอาข้างบนข้างบน
ไหน
มานี่
ต้องขึ้นข้างบน
ห้องไอ้อควาเรียมอ่ะ
โอเคโอเค
มาเลยอุ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยฉันน่าจะฆ่าพวกแกตั้งแต่แรกจะได้ไม่สร้างปัญหาให้ฉันอีก
จุกก่อนจุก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 
เฮ้ยพวกเราไม่ได้สร้างปัญหาซะหน่อยแกต่างหากนะที่หาปัญหามาให้เรานะ
เฮ้ย
ดำ
เฮ้
เฮ้ยพี่
มาดำมา
เราจะกุญแจสีน้ำเงินเรากุญแจสีน้ำเงินไปไขแล้วนะ
ย เฮ้ยปาวาน เพชฌฆาตฆ่ามันเลย
ดำประตูนี้ประตูนี้
เอาอันนี้ม่วงนี่หว่า
จัดไปจัดไปฉันเปิดกุญแจให้อึ๊บ
ผมจะล่อมันเอง
เฮ้ยข้างบนเป็นหอจัดแสดงรู้สึกว่าจะมีรูป ronald เต็มไปหมดเลย
โอ้โอ้
มันพยายามทำให้พิพิธภัณฑ์ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ของมันยังไงล่ะและไอสัตว์ประหลาดตัวนั้นน่ะมันจะเป็นงานแสดงโชว์ในครั้งนี้แน่นอนเฮ้ยมันไม่เป็นความปลอดภัยของมนุษย์นะ
เราหนีก่อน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 
นั่นมันคือเจ้าตัวประหลาดกินคนโอเคฉันเจอระเบิดแล้วเพื่อน
ลงมา
ไอ้เพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
เลย
โดนเหรอประตู
กุญแจสีม่วงกุญแจ
แล้ว
ล่างเลย
สีม่วง
นายลากมันมาด้วยทำไมกันเล่าโอ้โห
เรา กลัวนายเหงา
ไม่ต้องกลัวเลยนี่แน่ฉันลอดผ่านทางช่องระบายอากาศ
<laughs> กุญแจม่วงนี่ไง
เฮ้ยกุญแจม่วงไขนะ
มา แล้วก็มาที่
เออเอาเลย
เฮ้ยไข
ประตู
ว้า
ติดประตูไว้
ระเบิด
นี่
สวย
เรียบร้อย
เอ้ยมันตามเรามันตามเรา
ฉันมีขวานล่ะ
เฮ้ย นายทำเสียงยังกับแบบว่านายตายแล้วอย่างนั้นแหละ eva
เราเสียว
เฮ้ยไม่มีของ
เจอแล้วครับผมได้ประแจมาหนึ่งอัน
ไปไปไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ประแจนี้จะเอาไปไขที่ไหนกันนะมันต้องเป็นประตูที่ไม่ได้ล็อกอะไรแน่นหนามากนะฉันก็คิดว่างั้นเหมือนกันแหละ
ตรงนี้ต้องใช้
มันต้องอยู่แถวๆนี้
เพื่อนเราพา
ประแจกับค้อน
ประแจกับค้อน
โน ronald มาหานาย
อาจจะใช้ร่วมกันไม่เอาฉันไม่ต้องการ ronald เฟลยรึบ โอเคห้องนี้มีอนุสาวรีย์ของอควาแมนอยู่เขาถืออาวุธด้วยเราเอาอาวุธเขามาไม่ได้เหรอถ้าเอาได้ฉันคงแทงไอ้
นาย
มีอนุสาวรีย์อควาแมนด้วยเหรอ
เจ้านั่นน่ะตายแล้วล่ะ
ฉันเจอผ้าพันคอ
ใช่ ผ้าพันคอเฮ้ยแล้วเธอจะเอามาทำไมเล่า
ไอ้ นั่นน่ะสิไม่รู้ว่ามันสวย
รูปร่างมันไม่เห็นเหมือนผ้าพันคอเลยมันเหมือน
นี่ประแจ
กางเกง
กางเกงใน
ตรงนี้
ใน
มากกว่าปึ๊บโอเคฉันทำลายประตูไปแล้วมันต้องการขอได้
ตายไหมน่ะ
โอ้ยเกือบ
ไปเร็ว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 
ใครก็ได้ใครที่อยู่ข้างนอกช่วยพวกเราที ช่วยพวกเราที
ฉันเจอค้อน
เพื่อน
ไม่ว่านายจะพูดยังไงไม่มีใครสน
แล้ว
ค้อนข้างบนข้างบน
ใจร้ายเลยแม้แต่ครั้งเดียวไปไปไป Jubjang ไปไป เฮ้ย
ค้อนประตูห้องน้ำประตูห้องน้ำ
เราจะเอาค้อนไปเปิดที่ประตูห้องน้ำชายซึ่งประตูห้องน้ำชายนั้นน่ะเขาเขียนว่า
ใช่
Noob Only สำหรับคนกากเท่านั้นโอ้ยงั้นฉันไม่เข้าได้ไหมไม่เข้าก็ตายนะสิ
เข้าแล้ว อุ้ยมีคนด้วยอ่ะ
เฮ้ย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  โอ้ยวนตอนนี้ทุกเราวนอยู่
วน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 
นี่นายเห็นผ้าพันคอฉันหรือเปล่านะฉันพยายามหาทางหนีจากที่นี่แต่ฉันทำมันหายไปช่วยหาให้ฉันที
เอาผ้าพันคออยู่ไหนอ่ะ ผ้าพันคอ
ถ้านายหาได้แล้วก็ฉันจะมอบของรางวัลให้กับนายแต่ถ้านายหายไม่ได้ฉันบอกเลยว่านายจะไม่สามารถออกจากที่นี่ได้ตลอดไป
เฮ้ย
โห เมื่อกี้ Jubjang เจอผ้าพันคอนี่นา
ก็นายบอกว่ามันไม่มีประโยชน์ฉันก็เลยเอาไปทิ้งแล้วไงล่ะ
Jubjang
นั่นผ้าพันคอเหรอ
พระเจ้าโอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปตามหาฉันขอดมกลิ่นแป๊บ
เรานึกว่าเกงใน
ฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วฉันเจอแล้ว
<laughs>
เอาเกงในมาเกงในมา
โอเค
เอาเกงในมานี่ เกงในนะ
ไม่ใช่กางเกงในธรรมดานะเกงในแดงด้วย
ของซูเปอร์แมนของซูเปอร์แมน
โอเค
พี่ไม้นายอย่าลากมาหาฉันสิ
ตรงนี้มีกุญแจสีขาว
ฉันมีปืน
งั้นเดี๋ยวฉันไปรอที่ตรงนี้นะ
นายไม่ต้องห่วง
ที่ตรงกางเกงในแดงนะ
โอเคฉันเอามาแล้วฉันเอามาแล้ว
เรามีกุญแจสีขาวซึ่งไม่รู้ว่ากุญแจสีขาวเปิดหรือยัง
อันนี้หรือเปล่า
ใช่เลย
เออนั่นแหละนั่นแหละของฉันเลยโอ้ยขอบคุณมากงั้นเธอเอากุญแจสีเขียวไป
Let's go. My bandana.
โอ้ยแล้วดู ดิ
Thanks for the help.
เขา
Take this key.
ไม่มีหน้าอ๋อหน้าเขาอยู่อีกฝั่งนึงฉันนึกว่าเขาเอาไปพันจมูกไว้
อ๋อ
<laughs>
เฮ้ยพี่ไม
พี่ไม้ลา
นี่
้
กมาทำไม
แน่ เอ้ย
อย่าลาก
เรามีปืน
โอ้ยดีนะเนี่ย เราต้องการทางหนีทีไล่นะ เฮ้ยกุญแจสีขาวอาจจะไม่เป็นที่ต้องการแล้วแต่กุญแจสีเขียวน่ะน่าใช้ได้อยู่
เฮ้ยทางออกอยู่ไหนอะเธอ อร่อยไหม
อาหารจะหมดแล้วครับพ่อ
อยู่ไหนกัน
กุญแจสีขาวค่ะ
ต้องการเนื้อเพิ่มอีก
กุญแจสีขาวตรงนี้
สวยแล้วไง ตอนนี้เนื้อเริ่มร่อยหรอลงเรื่อยๆ
ขาวกับครีม
นายจะต้องรีบเปิดประตูนั้นก่อนที่เจ้าหน้ามันจะพังประตูออกมา
สีครีมมันอยู่ไหนน่ะ
ต้องการสีอะไร
ต้องการสีเนื้อต้องการสีเนื้อแค่อันเดียวเท่านั้น
สีเนื้อ
โอ้ย
เอ
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมันมาแล้ว
้ย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ใจเย็นๆอาหารน่ะมีอีกเยอะเลยลูกพ่อ มันกำลังรอการทุบหัวแบะอยู่ไงล่ะ
เอ้ยไม่นะ
ไม่จริงฉันไม่มีวันเป็นอาหารของลูกแกเด็ดขาด
นี่ตรงนี้ต้องใช้กุญแจสีน้ำตาลต้องหากุญแจสีน้ำตาลมา
เออน้ำตาลอยู่ไหนอะยังไม่เห็นเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันลองหาดูนะตรงนี้มีลิฟต์แต่ไม่สามารถใช้อะไรได้เลยแฮะฝั่งนี้ก็มีแต่ระเบิดงั้นฉันเอาระเบิดไปก่อนแล้วกันเผื่อว่าเราจะช่วยทำลายประตูได้
กุญแจสีเขียว
โอเค
ขึ้นไปบนชั้น2ใช่ไหมเพื่อน
ใช่
ชั้นสอง
โอเคฉันมาแล้วเฮ้ยและฉันก็พาเพื่อนมาหาพวกนายด้วย
เอา
เราหนีห้องน้ำก่อนเดี๋ยวหนีห้องน้ำก่อน
โอ้โห นายรักเพื่อนสุดๆไปเลยนะนั่นน่ะ
เฮ้ยเราเจอกุญแจสีน้ำตาลแล้วเรา
ฮึบ
เปิดเลยเปิด
อยู่มันอยู่ในห้องน้ำ
จัดไปจัดไปเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
เลย
มันอยู่ในห้องน้ำในไอ้คนที่เอากางเกงในไปพาดปากอ่ะ
โอเค
เอา
โอ้โห เฮ้ยจังหวะนี้ฉันบอกเลยว่าฉันอยู่ตรงนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วฉันจะล่อ ronald มาให้นะแต่ว่าฉันมีปืนที่มันไม่มีกระสุนน่ะฉันจะขู่มันเผื่อมันกลัวนี่นะปิ้วปิ้วปิ้วปิ้
เออตามไปเปิดประตูให้
โอ้โห
วปิ้ว
เปิดประตูก่อน
กลัวมากเลย
ปืนนั้นไม่มีไฟฟ้าอย่านึกว่าฉันไม่รู้นะ
มันไม่กลัวหรอก
พี่กินได้ยัง
เฮ้ย ได้กุญแจสีเนื้อแล้วครับ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ครับผมครับผม
ไปแล้ว
มุดท่อนี้เลยเอ้ยตามฉันมาเราจะออกไปจากที่นี่ด้วยกัน
ไม่ เฮ้ยพวกแกหามันเจอได้ยังไงฉันซ่อนมันไว้ตั้งนาน
เฮ้ย นี่คนโดนถ่วงน้ำเหรอเนี่ย
เฮ้ย นี่มันไม่ใช่คนถ่วงน้ำเฟยเขาพยายามหาทางหนีต่างหากแต่ว่าในนี้น่าจะเป็นฟอร์มาลีนนะ
เอาเหรอ
เขาว่ายน้ำเล่นอยู่
ดูเหมือนว่าเขายังไม่ตายฉันว่าเขาโดนสตาร์ฟไว้ต่างหากเล่านี่น่าจะเป็นอาหารชิ้นต่อไปของเจ้าตัวกิ้งก่ายักษ์นั่น
เฮ้ย
โอ้แข็งทื่อเลย
เฮ้ย แล้วพี่ไม้หายไปไหนอะมีใครเห็นพี่ไม้บ้าง
มันตามพี่อยู่
โอ้พระเจ้า
โอ้ my god
ไม่พี่กินมานี่มานี่ฉันขอไปชาร์จไฟก่อนเราจะได้ทำการฆ่ามันได้แล้วเราจะหนีออกจากที่นี่ไป
ไปเลย
เฮ้ยใครเห็นที่ชาร์จไฟบ้างอยู่ตรงไหนอะ
โอเค let's go มีชาร์จไฟ
อยู่ตรงกิ้งก่าเลย
ในห้องน้ำในห้องน้ำมีเปล่า
ห้องน้ำมีหรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ยนี่ตรงนี้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อูเนี่ย
ว้าย
อ้าวพี่ไม
พี่ไม้
สวยแล้วไงตอนนี้พี่ไม้ตายแล้ว ronald มันร้ายกาจมากพอเราใกล้จะเปิดประตูอันสุดท้ายมันมีพลัง super power ทุก คนตามฉันมาฉันชาร์จพลังแบตไฟฟ้าเรียบร้อย
super power
เฮ้ยมันขวางทาง
ว้ายไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
วิ่งแล้วเฮ้ยพวกนาย
รีบหนีไปเร็ว
สู้ๆนะแต่มันตัวอะไรกันนะเหมือนมีใครกำลังมองเราอยู่เลย
นั่นน่ะดิข้างบนน่ะ
นี่มันไม่ใช่เวลาที่นายจะต้องมามองคนอื่นแล้วนะรีบไปกันเถอะ
เร็ว
พี่กิตเปิดประตูพี่ไม้ขอให้ไปสู่ขีดนะ
เปิดแล้ว
โอ๊ย
อุ้ย
เซอร์ไพรส์ฉันบอกแกแล้วไงว่าแกวิ่งหนีฉันไม่รอดหรอกไอ้เซอร์ฉันชนะ
ไม
Oh
่
ไม่นะ
no!
ไม่นะ
ไม่
ไม่นะ
<laughs> วิ่งมาตั้ง
เราโดนจับอี
โอ้โห
นาน
กรอบเหรอ
กลายเป็นว่าเราถูกขังไว้ในพิพิธภัณฑ์ที่เดิมและเพิ่มเติมคือในนั้นมีเจ้ากิ้งก่าผู้หิวโหยที่กำลังกินเนื้อกำลังจะหมดเราอาจจะเป็นอาหารอันต่อไปเป็นเนื้อเรื่องที่น่าติดตามมากและคนที่อยู่ตรงระเบียงกระจกตรงนั้นคือใครเพื่อนๆเห็นใช่ไหมตัวสีม่วงๆนั่นน่ะ
เออเห็นอยู่เห็น
นั่นน่ะสิแอบ
เออ
อยู่อยู่บนนะชั้นสองอ่ะ
มองเราอยู่ตั้งนานแล้วอ่ะ
มะม่วงหรือเปล่ามะม่วง
เฮ้ย อาจจะเป็นเจ้ามันม่วงก็ได้นะเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะติดตามเนื้อเรื่องต่อไปนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ธานอส
Subscribe พวกเราด้วยครั้งหน้า ronald เนี่ยต้องมีแผนร้ายๆอีกแน่นอนงั้นสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
ใช่ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ย